ไพ่ยมทูตบทที่ 11 โฉมสคานอาภรณ์แดง แต่ใส่ปากแทบไม่เชื่อโสตประสาทตัวเองและที่สายตาได้เห็นเทียหงถูกฆ่าตัวไปแล้วเซาะสัวมอจือถึงกับมาก่อคดีโชคเลือดในสำนักอึ้งสัว จนสยองป่านนี้ได้แต่ใส่ปากตัวสระเล็กนั่นเป็นเพิงโทสะที่เผาผลาญจนไม่อาจระงับ ไม่กล้าเชื่อเลยจริงๆเซาะสัวมอจือจะเป็นบุคคลน่าสะพรึงกลัวถึงป่านนี้ได้ชายชราเสื้อแพร หลั่งน้ำตาด้วยความเจ็บแค้นลั่นทดแต่ใส่ปากถามอีกเป็นเรื่องราวตั้งแต่เมื่อใด ไม่กี่ชั่วยามก่อนแต่ใส่ปากเข้าใจแล้วที่เมื่อครู่พันไม่เห็นเซาะสัวมอจืออยู่ในบริเวณการต่อสู้ที่แท้มันได้พาศิษย์มาก่อคดีโลหิต ที่สยองอยู่จนน่าอนาถในอึ้งสัวเองแต่ใส่ปากขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวพวกมันไปนานเท่าใด ไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม เพราะสาเหตุใดกันแน่จึงเป็นชนวนให้เกิดการเข่นฆ่าจนน่าสะพรึงกลัวป่านนี้ เรื่องราวเป็นเช่นนี้เมื่อหลายวันก่อน ประมุขเสาะสัวม่อเราส่งเทียบมาเชิญเจ้าสำนักเราให้ไปเที่ยวที่เสาะสัวสักราเจ้าสำนักเราทราบพวกมันมีอกุศลจิตคิดหลายจึงปฏิเสธคำเชิญของมันดังนั้นเองมันถือข้ออ้างนั้นมาก่อคดีชั่วร้ายนี้ขึ้น ศิษย์สำนักท่านมีมากน้อยเท่าใด700 กว่าคน ตอนนี้บาดเจ็บล้มตายประมาณเท่าใด200 เศษ อื่นๆเล่าอยู่ที่ดังเขาแต่ใส่ปากขบเคี้ยวเขียวฟันคุ้นคิดแล้วถามอีกครา ขอถามวันนี้ของเมื่อ3 ปีก่อนสำนักท่านเคยมีคนผู้หนึ่งสาบสูญหรือไม่ ใช่แล้วนั่นเป็นปวยหวยชิวเมื่อโปยบุผาซือตีของเราหูเอง มิทราบท่านที่นับถือจะไหนถามความนี้แต่ใส่ปากโคกรามแนบแน่นเมื่อ3 ปีก่อนหากไม่ใช่ปวยหวยชิวยอมเสี่ยงความตายไปช่วยเหลือตนก็ต้องเหลือแต่โครงกระดูกอยู่ในป่าอันรกร้างเป็นเวลา3 ปีแล้วเมื่อได้คิดถึงความนี้ต้องส่งเสียงหนักๆข้าพเจ้าจะไปช่วยเจ้าสำนักท่านเองมาดว่าต้องพีชีวิตก็ตาม ดวงตาชายชราเสื้อแพรเป็นประกายวาวทันทีรีบกล่าวว่า เจตนาของท่านเหล่าหูตื้นตันสุดซึ้งเพียงแต่ว่าอาศัยท่านตามลำพังน่ากลัวยากจะกระทำได้ กระทำไม่ได้ก็ต้องกระทำข้าพเจ้าขอลาไปก่อนจบคำหันกายก้าวอาดอาดออกจากห้องโถงใหญ่ไปแต่ใส่ปากเดินผ่านบรรดาซากศพที่ระเนระนาดตามบันได ลานตึกสองฝ้าข้างโดยใจหดหู่จนตาหลั่งไหลแต่คงขบเคี้ยวเขียวฟันสาบาน ซอโสมอจื้อเอ่ย เราแต้ใส่ปักไม่ฆ่าเจ้าสาบานไม่ยอมอยู่เป็นผู้คน เมื่อผลสมประตูพุ่งกลายไปด้วยความเร็วดังดาวตก ทันใดมีเสียงตวาดแว่วมาหยุดไว้ เสียงดังร่างปรากฏเป็นเงาสีดำที่เร็วดังสายฟ้าพงว่ามาที่เบื้องหน้าแต่ใส่ปัก ปรากฏเป็นชายชราสะพายกระบี่แต่ใส่ปักเหลือบมองแล้วแค่นหัวเราะถาม มีความประสงค์ใดสายตาข่มกล้าของชายชราสะพายกระบี่จ้องหน้าแต่ใส่ปักแน่วนิ่งพางแค่นเสียงถาม ท่านคือหมอกุ้ยตู้ถูใช่ ศิษย์ของหมอกุ้ยตู้ฉิวใช่แล้วเป็นไรไม่ใช่จะเป็นไร สือแปรท่านอยู่ที่ใด โทสะแต้ใส่ปักประดังขึ้นทันทีแค่นเสียงตอบ ท่านเป็นใครคำพูดโอหังอย่างยิ่ง เหียงห่วงเกี้ยมแขะมือกระบี่ลมมหาการแต่ใส่ปากแจฐานจนลองโพ่งไป อ้อที่แท้คือเหียงห่วงเกี้ยมแขะข้าพเจ้ากำลังต้องการหาท่านอยู่ฟังว่าท่านทราบร่องรอยของทีตีหวยไปทั้งสี่ใบนั้น เหียงห่วงเกี้ยมแขะแผดหัวร่อกล่าวเด็กน้อยท่านคิดจะปั้นข่าวโคมลอยตบหูตาผู้คนหรือไรชนชาวนักเลงมีผู้ใดไม่ทราบทีตีหวยไปที่ลึกลับพิสดารอยู่ในมือซือแปรท่านเองเหลวไหลเหลวไหลขอถามท่านซือแปรท่านไฉนสาบสูญไปจากบูริม นี่ไม่ต้องนั่นนั่นนี่นี่จงบอกกับเรามาแต่โดยดีซือแปรท่านอยู่ที่ใดหากไม่บอกกับท่าน ไม่อาจหนีรอดจากอุ้มมือเราไปได้แต่ใส่ปากแค่นร่อยามแล้วกล่าวอย่างนั้นเราสองมาทดลองดูกันเด็กน้อยไม่ยอมบอกซื้อแปรท่านอยู่ที่ใดจริงๆไร้สาระเหียงห่วงเกี้ยมแขะกระชากกระบี่ออกจากหลังดังขวับใจดวงตาเป็นประกายแวววาวราวสายฟ้าขมิ้นมองหน้าแต้ใส่ปากแน่วนิ่งแต่ใส่ปากยืนเด่นเป็นสง่าด้วยความทนงสีหน้ามีรอยยิ้มเหี้ยมอำมหิตขึ้นทีละน้อยทันใดเสียงตวาดก้องดังขึ้นแล้วร่างเหียงห่วงเกี้ยมแขะผสานกับประกายกระบี่ที่เจิดจ้าบาดตาพงว่าก็ใส่แต้ใส่ปักด้วยการจู่โจมที่หักโหมดุดันลงมือกราดเกลียวกระบวนท่าเลือดพิสดารในกระบี่ที่กรีดกายมีเสียงสู้ซ่าวิดวิวระคายใจขอบคุมใส่ทั่วทุกทิศทางของแต้ใส่ปักดุจพายุร้ายแต่ใส่ปักถลาเท้าหลบหลีกการจู่โจมของเฮียหวงเกี้ยมแขะไปได้อย่างง่ายดาย สะบัดมือขวาฟาดตีโต้เข้าฉาดหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายแทบลงมือในเวลาพร้อมกันจึงเห็นเงาร่างพอประกบก็แยกกันทันทีหน้าปากเหียงห่วงเกี้ยมแขะมีเงือซึมเล็กน้อยแต่แต้ใส่ปากกับหน้าเผือดขาวกว่าเดิมทันใดเหียงห่วงเกี้ยมแขะกรีดตัวพุ่งไปอีกคราประกายกระบี่สามดอกดวงพุ่งมาจากสามทิศทางเข้าใส่แต้ใส่ปักแต่ใส่ปักสะบัดมือฟาดจู่โจมไปสามกระบวนท่าในเวลาแทบพร้อมกันพลังฝ่ามือทั้งสามครานี้แต่ใส่ปักได้ทุ่มเทกำลังภายในทั้งมวลออกไปหมดสิ้นเหียงห่วงเกี้ยมแขะจึงถูกลุกไล่จนถอยล่นไป10 กว่าก้าวกระบี่คู่มือแทบปีกระเด็นออกไปทันใดนั้นมีเสียงตวาดดังก้องเหียงห่วงเกี้ยมแขะนอนลง พลังฝ่ามือที่หนักหน่วงมหาศาลขุมหนึ่งทะลักเข้าใส่เหียงห่วงเกี้ยมแขะปานภูเขาถล่มทลายเหียงห่วงเกี้ยมแขะถึงกับไม่มีปัญญาหลบหลีกพ้นได้ เสียงแผดร้องโหยหวนชวนสยองดังพร้อมกับกระบี่เหียงห่วงเกี้ยมแขะปลิวกระเด็นออกไปไกล ส่วนล่างฟาดตึงลงกับพื้นอย่างกิ่งออกอีก2 วาเศษจึงสลบสลายแล้วเสียงนั้นแว่วมาอีกราแต่เฮียท่านต้องตระหนกแล้วแต่ใส่ปากเหลียวตามต้นเสียงใจต้องท้านอย่างรุนแรงแต่ดวงตามีประกายอำมหิตแวววับเนื่องเพราะผู้มาคือเซาะสัวมอจื้อมันยังยืนยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในที่นั้น ท่านเองแต่ใส่ปากตวาดไม่ทันขาดคำเซาะสัวมอจื้อก็ได้แย้มยิ้มอย่างน่าสนิทสนมพางสอดคำ มิพบเพียงวันเดียวหรือพี่ท่านจำผู้น้องไม่ได้แล้ว ฮั่นเฮียข้าพเจ้าถามท่านโปรดบอกตรงๆไม่เป็นไร ท่านทำลายสำนักอึ้งซัวไปเซาะซัวมอจื้องุนงงวูบเหลือบมองแต้ใส่ปากแล้วแย้มยิ้มกล่าวเสียงราบเรียบ ใช่แล้วเพราะเหตุใดบอกมา หลักการใด พวกอึ้งซัวพายถือดีที่เป็นสำนักธรรมะ ดูแคลนการเชื้อเชิญของประมุขหอเราไรค่าดังนั้นเองผู้น้องจึงได้คำสั่งให้มาลงโทษแก่พวกมันสถานเบา ชีวิตคนถึง200กว่าอย่างว่าเป็นการลงโทษสถานเบา ชีวิตคนเพียงไม่กี่ร้อยอันน้อยนิดไหนเลยมีความสำคัญได้ ฮ่าฮ่าฮ่าซอสัวมอจื้อท่านนับเป็นอสูรร้ายที่บ้าคลั่งอย่างแท้จริงแต่กับแต้เฮียกับนอกเหนือกฎนี้แต่ใส่ปักใจสถานเนื่องเพราะวาจานี้บ่งบอกเจตนาของเซาะสัวมอจื้อกระจ่างถูกแล้วเซาะสัวมอจื้อนับว่าเคยมีบุญคุณฐานช่วยชีวิตตนมาถึง2 ครั้งจริงๆดังนั้นความอำมหิตจึงผ่อนคลายลงมากหลายต้องถามไปว่า เจ้าสำนักอึ้งซัวถูกท่านฆ่าตัวไป ใช่แล้ว ข้าพเจ้าจะช่วยนางกลับมา เพราะสัวมอจื้อเพียงกอกตาก็ได้อุบายด้วยวัยปัญญาแย้มยิ้มกล่าวว่า แต่เฮียมีสัมพันธ์กับอึ้งสัว มี ในเมื่อเป็นคนสนิทชิดชอบของแต้เฮียผู้น้องในเลยจะมีการไม่ยอมมอบให้แต่ทว่า กระไรเจ้าสำนักเฮียหงถูกข้าพเจ้าส่งกลับไปที่หอแล้วหากแต้เฮียต้องการทวงคนตามข้าพเจ้าไปที่เซาะสัวสักคราข้าพเจ้าย่อมมอบเจ้าสำนักเทียหงคืนแก่ท่านเป็นไร วาจาของฮั่นเฮียเป็นจากใจจริงประการนี้แต้เฮียวางใจได้เต็มที่ ตกลงข้าพเจ้าตามท่านไป อย่างนั้นเชิญแต่ใส่ปากเหลือบมองเซาะสัวมอจื้อด้วยสายตาเย็นชาแวบหนึ่งและเห็นสีหน้าของมันนอกจากรอยยิ้มที่น่าสนิทสนมแล้วไม่มีเขาหน้าสะพรึงกลัวใดๆสักน้อยนิดแต่ใส่ปากเบนสายตากลับสาวเท้าเดินออกไปทันใดนั้นมีเสียงสดใสไพเราะดังขึ้น หมอกุ้ยตู้ถูการไปนั้นง่ายการกลับต้องยากเข็นแล้วเสียงพอแว่วมาสีหน้าแต่ใส่ปากกับเซาะสัวหมอจื้อหั่นตังน้ำแปรเปลี่ยนไปพร้อมกันทันทีช้อนตามองเห็นเงาร่างสีแดงสายหนึ่งก้าวชดช้อยเข้ามาเหล่านี้ที่รูปโฉมสคานปานเทพธิดาในเสื้อกระโปรงสีแดงฉานบาดตาปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของสองบุรุษหนุ่มรูปงามช่วงเวลานั้นแต่ใส่ปักถึงกับถูกความสคานของนางดึงดูดจนเคิบเขิมมิอาจเบือนสายตากลับมาได้เขาอำมหิตบนใบหน้าเซาะสัวมอจื้อปรากฏขึ้นวูบเดียวก็หายวับ รีบแย้มยิ้มก้าวเสียงราบเรียบ วาจาโกเนียหมายความว่าอะไร ตัวนี้โฉมสคานอาภรณ์แดงมีตอบคำถามเซาะสัวมอจื้อนางแย้มยิ้มให้แต่ใส่ปากพางกล่าว ท่านเถลิงจ้องข้าพเจ้าเยี่ยงนี้ไปใหญ่ ข้าพเจ้าน่าดูกระมังแต่ใส่ปากกระดากจนหน้าร้อนผะเผารีบเบือนสายตากลับแล้วแค้นหัวเราะกล่าวโฉมของโกเนียนับไปเลิศในต่ำใต้หาผู้คนทัดเทียมไม่ได้จริงๆดาวนี้อาภรณ์แดงแย้มยิ้มจนหยาดเยิ้มพางกล่าว อาศัยเพียงวาจาประโยคนี้ ข้าพเจ้าก็สมควรช่วยท่านหมอกุ้ยตู้ถูท่านคิดจะไปเซาะสัว ใช่แล้วไปหาที่ตายเซาะสัวหมอจื้อตวาดทันทีเป็นความหมายใดของท่านดาวนี้อาภรณ์แดงแย้มยิ้มกล่าวเสียงราบเรียบ ความหมายใดเล่ห์อุบายของเซาะสัวหมอจื้อท่านผู้อื่นอาจดูไม่ออกแต่ข้าพเจ้ากลับเข้าใจกระจ่างยิ่งสีหน้าเซาะสัวหมอจื้อบิดเบี้ยวด้วยความอำมหิตคำรามเสียงก้อง ท่านเข้าใจกระไร ท่านคิดจะหลอกลวงหมอกุ้ยตู้ถูไปเซาะสัวจุดมุ่งหมายเพียงแต่ต้องการทราบร่องรอยของหมอกุ้ยตู้ฉิวซื้อแปะมันเท่านั้นเหลวไหล หากท่านยอมปล่อยคนกลับมาจริงใหญ่ต้องเชิญมันไว้ที่ซ้อสัวหม้อเหลาด้วย สีหน้าแต้ใส่ปากเหี้ยมเกรียมทันทีหันขวับไปตวาดฮั่นเฮียที่แท้เป็นเช่นนี้เองท่านมิได้อุบายจนแพรวพรายจริงๆวาจาแต้ใส่ปากมิทันจบคำล่างหั่นตังน้ำพันดิดขึ้นอากาศด้วยความเร็วดุจสายฟ้าแลบโถมเข้าใส่ดาวนีอาภรณ์แดงพร้อมกับฟาดฝ่ามือจู่โจมก่อนพลังฝ่ามือซ้อสัวหมอจื้อครานี้มีอานุภาพอันน่าตระหนกอย่างยิ่งแต่ดาวนีอาภรณ์แดงกับแค่หัวเราะกล่าว ซ้อสัวหมอจื้อผู้อื่นกลัวท่านข้าพเจ้ากลับไม่กลัว เงาสีแดงถลันวูบมือขาวพองที่โบกสะบัดฝ่าจู่โจมไปสามกระบวนท่า ในสามฝ่ามือที่ตีโต้มาถึงกับคุกคามจนซ้อสัวหมอจื้อต้องถอยร่นกลับที่เดิมสภาพเช่นนี้คู่ขวัญซ้อสัวหมอจื้อจนตระหนกอย่างยิ่งนับแต่มันเข้าสู่วงพวกนักเลงมายังไม่เคยเผชิญกับยอดมือสูงระดับนี้มาก่อนเลยจึงแผดเสียงตวาด รับกระบวนท่านี้ดูเสียงดังกระชากพัดจีบจู่โจมไปอีกกระบวนท่าหนึ่งพลังฝีมือซ้อสัวหมอจื้อชนชาวนักเลงเพียงได้ยินก็อกสั่นขวัญเสียความพลิกแพลงพิสดารของวิชาฝีมือมันไม่มีผู้ใดต่อต้านได้นึกไม่ถึงจะถูกดาวนีเยาว์วัยนางนี้ลุกไล่จนต้องถอยร่นตลอดเวลาได้ขณะที่ทั้งสองลุกรับตีโต้ด้วยความอำมหิตดุดันอยู่นั้นแต่ใส่ปักพอดินเสียงแผ่วเบาราวปีกแมลงวีแต่ใส่ปักยังไม่หนีในตอนนี้จะรอเวลาใดแต่ใส่ปักได้ยินใจต้องสั่นสะท้านรีบมองไปที่ต้นเสียงนอกจากกิ่งไม้ใบหญ้าไหวตามสายลมแล้วไม่มีเงาร่างผู้ใดทั้งสิ้น หนีแล้วหายอมหนีไม่แต่ใส่ปักคิดดังนั้นในใจ เพราะต้องการเผชิญกับซอสสัวมอจือที่เป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวแห่งยุคดูสักคราเสียงจากลมปานที่แผ่วเบาดังแว่วมาอีกครั้งเป็นไรท่านไม่หนีแต่ไซปักมิว่าผลแพ้ชนะของทั้งสองนี้จะเป็นของฝ่ายใดท่านยังคงไปไม่รอดอยู่นั่นเองเป็นไรหรือท่านยังไม่เชื่อ